คลิปนี้เราจะมารีวิวของกินที่ปักกิ่ง รวมร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยหลายร้านไปชมกันค่ะ
อันนี้แวะซื้อตรงถนนชื่ออะไรนะ
ไม่รู้แต่ว่าอยู่
ออกจากจิงซานมา
ออก ใช่ออกจากสวนจิงซานมา
แล้วแวะมามันมีร้านสีแดงๆตรงนี้
อืมอาจจะไม่เห็นกัน
ก็เลย 5 หยวนก็เลยลองซื้อมาชิมดูค่ะ
ใช่
อืม เหมือน กุนเชียง ผสมกับ ไส้กรอกอีสาน
อ๋อไม่ได้เหมือนกับที่ไต้หวันใช่ไหม
ไม่เหมือน
อ๋อ
ลองชิมดู
ได้
มันมีความแอบเปรี้ยวๆนิดนึงวะ
ใช่มีความกุนเชียงผสมไส้กรอกอีสาน
เออแปลกดีแต่อร่อยนะร้อนๆเลย
อร่อย หวานหวานเปรี้ยวๆมีความพริกไทยนิดนึง
5 หยวนค่ะ
มาถึงปักกิ่งก็ต้องกินเป็ดปักกิ่งกันหน่อยค่ะ มื้อเย็นวันนี้เราเลือกมากินที่ร้านเสี่ยวต้าตงอยู่ที่ห้าง APM ถนนหวังฟู่จิงชั้น 5 ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านชื่อดังในหมู่คน local และนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยค่ะ ราคาไม่แรงมาก แถมสั่งเป็ดได้แบบครึ่งตัว เหมาะกับคนที่ไปแค่ 2-3 คน ตอนเช็คบิลทางร้านเขาก็ยังมีไอศครีม soft serve แถมให้ฟรีอีกคนละ1คนด้วยค่ะ
เนี่ยแล้วก็ ม้วนม้วนม้วน
เป็นไงบ้างรสชาติ
อืม
ถ้าเทียบกับที่ไทยที่เคยกิน
เทียบไม่ได้ อันนี้อร่อยมาก
อันนี้อร่อยมากและหนังกรอบเหมือนที่ไทยไหม
หนังมันกรอบๆแล้วมันก็แบบ จุยซี่อ่ะมันมีน้ำมันแทรกๆอ่ะ
อ่า
ใช่แล้วมันก็แบบ น้ำเขาเรียกอะไรน้ำจิ้มมันจะหวานๆเค็มๆอร่อยมาก อร่อย เมนูนี้นะคะน่าจะเป็นไก่ผัดพริกแห้งอะไรสักอย่างชื่อเมนูไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ นุ่มมาก นุ่มจนเหมือนปลาเลยอะหรือเหมือนปลาวะ
เหรอ ไก่ในเมนูก็เขียนว่าไก่นะ
เออแต่มันนุ่มมาก เคี้ยวเคี้ยวนิดเดียวคือแบบละเอียดแล้วอะ
แล้วรสชาติเป็นไง
เผ็ดชาชาเหมือนหม่าล่า เออเหมือนเผ็ดเหมือนพริกหม่าล่า ชาชา
มีความแบบรสชาติอย่างอื่นไหมนอกจากหม่าล่า
อืม อืมเค็มเค็มมันมัน ตามสไตล์อาหารจีน
ถือว่าใช้ได้
ใช้ได้น่าจะตัดเลี่ยนเป็ดได้ดีแต่ว่าดูนี่ portion อาหารใหญ่มาก จะกินยังไงหมดก่อน เดี๋ยวไปลองเมนูต่อไปกันค่ะ
เห็นมีคนในกลุ่มเที่ยวปักกิ่งรีวิว ว่าอันนี้เด็ด เดี๋ยวมาลองดู
ไปครับ เลยครับ
เป็น มะเขือเทศกับ ไส้อะไรไม่รู้สักอย่าง เดี๋ยวลองดูว่ารสชาติเป็นยังไง ก็ เป็นมะเขือเทศนั่นแหละครับ แต่ว่า ข้างในมันจะเป็นเหมือนแบบ ครีม เหมือนกับ เรียกว่าอะไร sour cream มันเปรี้ยวๆ
ซาวครีมเหรอ
เหมือน sour cream แบบเปรี้ยวๆแล้วก็มีแบบ อะไรกรุบๆแบบ crispy crispy สักอย่างหนึ่งอะไม่รู้อะแต่อร่อย
หรอมันครีมมันเปรี้ยวมันเป็นยังไง
มันมีความเปรี้ยวๆเหมือน sour cream อยู่ข้างใน
อ๋อ
นั่นแหละแต่ว่าเมื่อกี้กินไปทั้งก้าน
อ๋อ
แต่อร่อย
ค่ะ เมื่อกี้เรากินของคาวกันไปแล้วก็มาตามด้วยน้ำดื่มเป็นของหวานตบท้ายกันด้วยนะคะ อันนี้เป็นร้านชื่อว่าร้านอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นรูปจระเข้อะน้องจระเข้อ่านไม่ออกอ่ะมันอ่านว่าร้านอะไร
หนิงจี หนิงจี
หนิงหนิงจี้อะไรสักอย่างอ่ะ
หนิงจี
<laughs> เดี๋ยวสั่งตัว
นะ
ชามะนาว
เป็ด จากที่แปล
เออ แปลที่แปลภาษาไทยอะเป็นแปลว่าชามะนาวหอมเป็ดก็งงเหมือนกันนะมันคืออะไร
ใช่ครับมะนาวหอมเป็ด มาลองว่าเป็นยังไงหอมเป็ดยังไง จะหอมเป็ดหรือเปล่า
มันเหมือนแบบพวกชาอูหลงที่มีกลิ่นที่ใส่ที่เป็นเปรี้ยวๆเป็นเลมอนแต่มันมีความกลิ่นเหมือนมะกรูดอ่ะ อยู่ปลายๆอ่ะงงเหมือนกัน ไม่รู้มันคือมะกรูดหรือเปล่าแต่มันหอมแปลกๆอ่ะหอมแบบเปรี้ยวๆอ่ะ
แล้วโดยรวมอร่อยไหม
ก็สดชื่นดี แก้เลี่ยนถ้าแบบว่ามากินตบท้ายมื้ออาหารเหมือนเรา แนะนำค่ะ มาต่อกันที่ร้านสองค่ะ นี่อันนี้คือร้านเฮทีนะคะที่ เรียกว่าโด่งดังในโซเชียลเราก็เลยต้องมาตาม เมนูดังๆของเขาก็อันนี้เลยเมนู องุ่นกับชีสข้างบนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเถอะ ต้องคนปะ ไม่รู้อ่ะ
ลองแบบไม่คนดูก่อน
อ่ะได้
แล้วลองดูดขึ้นมาแบบลองถึงชีสดิว่าชีสมันยังไง เป็นไงบ้าง
อืมอร่อยองุ่นแบบสดชื่นเลยอ่ะ แล้วก็ชอบชีสอ่ะ
ชีสเป็นยังไง
มันแบบนัวนัว มันนัวนัวแบบไม่แบบไม่เหมือนบางร้านที่ไทยที่มันจะแบบ
อ๋อ
นัวปลอมอ่ะอันนี้มันแบบ ครีมชีสนัวที่จริงใจอ่ะ
อ่า
อ่ะ
วันที่ 2 เรามาเที่ยวกันที่ Universal Resort เป่ยจิง วันนี้เราก็จะมารีวิวของกินที่อยู่ในปาร์คกันหน่อยนะคะ ราคาก็อาจจะแรงเหมือนสวนสนุกทั่วไป แต่ข้อดีของที่นี่ก็คือเราสามารถพกน้ำดื่ม พกขนมปัง หรือพกของกินต่างๆ ที่อาจจะไม่ใช่อาหารจานหลักซะทีเดียวนะคะ เข้ามากินข้างในได้อีกด้วยค่ะ
นี่เราได้มาแล้วนะคะนี่ก็คือ butter beer นี่เลย
เราซื้อ
50หยวนค่ะ
ใช่ซื้อเป็นแบบเย็นเนาะ
ซื้อแบบเย็นมันมีแบบเย็นแบบร้อนแล้วก็อีกแบบหนึ่งคืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็นแบบ
80หยวนนะไม่รู้ว่าคืออะไร
แบบที่เป็นแก้วแบบ
อ่า
แก้วอันนั้นเนาะ
อันนี้50หยวนค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ
ใช่
อืมดีเลย มันแบบตรงตัวโฟมขาวๆมันนุ่มๆดีอ่ะ อร่อย
รสชาติเป็นยังไง
หวานๆเหมือนวานิลา
อ๋อ
ใช่
หรือมันไม่มีมันปิดเหรอ
นี่ตอนนี้เราก็กำลังมาพักทานข้าวกันนะคะ
ใช่มากินบะหมี่ที่ร้านของพ่ออาโป
พ่อโบใช่
ใช่
ในกังฟูแพนด้า
ใช่แล้ว
อันนี้เราเลือกมาเป็นเมนูชื่อว่า เอ่อจำชื่อไม่ได้มีแต่ภาษาจีน
จำชื่อไม่ได้แต่ว่าเป็น บะหมี่เนื้อเป็นซุป่เนื้อ
<laughs> ใช น่าอร่อยมากทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันขอชิมเนื้อก่อนได้ไหม
ใช่ ได้ อันนี้70หยวนเนาะประมาณ 350 บาท
70หยวน ใช่ อืม น้ำซุปดีมาก กลมกล่อมนัว
รสชาติเป็นไง
ดี และเนื้อดีด้วยเนื้อเปื่อย
อืม
ชอบอ่ะ
ลองเส้นลองเส้นดู
เอ้ยแล้วจะบอกว่า portion ที่นี่ใหญ่มากดูเส้นเยอะมาก
ใหญ่มาก น่าจะกินได้สองคนเลย
เออเลยสั่งมาถ้วยเดียวมาชิมกัน
ใช่มาชิมกันก่อน
แต่ขอลองเส้นด้วยได้ปะ
อ่ะลองเส้นดูว่าเส้นรสชาติเป็นยังไงบ้าง
กัดเลยได้ไหม
กันเลย
หนุบเลย อร่อย
นุ่มหนึบเหรอ
ก็ นุ่มหนึบ
อ่า
มันเหมือนเส้นอะไรอะ บะหมี่ทั่วไปอะแต่ว่ามันจะหนึบหนึบกว่าหน่อยนึง
เดี๋ยวขอลองชิมน้ำซุป
ไปลองชิม ฉันชอบน้ำซุปอะ
อืมน้ำซุปกลมกล่อมนะ อ่ามีความ เค็มๆนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เค็มมาก อร่อย
ถูกใจถูกใจคนไทย
กำลังดี คือ ถ้ากินเราก็คือไม่ต้องปรุง ไม่ต้องปรุงก็คือแบบโอเคเลย
เออมันไม่ต้องปรุงอะ ไม่ชอบอะ
วันที่ 3 เป็นวันที่เรามากำแพงเมืองจีนกันค่ะ อากาศหนาวมาก เราเลยรู้สึกอยากกินอะไรอุ่นๆขึ้นมา มาเจอโจ๊กข้าวฟ่างร้านนี้ที่ตอนแรกคิดว่าเป็นข้าวโพดด้วยซ้ำ ช่วยคลายหนาวได้เยอะเลยค่ะ
มาค่ะ เดี๋ยวมาลองน้ำตัวนี้กันนะคะ ว่ามันคืออะไรไม่รู้ สีเหลืองๆ นี่ เป็นไง
อืม
รสชาติ
เป็นเหมือนซุปข้าวโพด เหมือนซุปข้าวโพด
ซุปข้าวโพดเหรอ
อร่อยดี ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
หวานข้าวโพดไม่ใส่
แสดงว่ามันคือข้าวโพดเหลืองๆเนี่ย
ใช่หวานข้าวโพดไม่ใส่น้ำตาลเลยอร่อย ใช้ได้
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนเฉียนเหมินนะคะ เป็นเหมือนถนนย่าน มีการค้า มีพวกขายของฝาก แล้วก็มีร้านอาหารต่างๆนะคะ ก็คือเรามาเดินกันช่วงบ่ายๆนะ ประมาณบ่ายสามนะคะ เอาอันนี้วัน อันนี้น่าจะเป็นเนื้อวัวนะคะ เป็น feel คล้ายๆหม่าล่า ถ้าเดาเอาจากรูปภาพนะคะ เดินผ่านร้านนี้นะคะ เห็นน่ากินมาก ตอนแรกคิดว่าเป็นเนื้อวัว ปรากฏว่าพอ search เอาภาษาจีนไปแปล มันเป็นเนื้อแกะทุกคน กลิ่นมันเหมือนเนื้อวัวเลยนะ แต่ว่ามันแบบแอบกลิ่นแรงกว่าหน่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมาชิมดูนะคะ มันนุ่มกว่าเนื้อวัว แต่กลิ่นเหมือนเนื้อวัว แต่ไม่ได้นุ่มขนาดเนื้อหมูนะ รสชาติ มันมีแต่รสชาติเนื้อ ไอ้ผงๆที่เขาทา เอ้ย ที่เขาโรยอ่ะ ไม่ค่อยมีรสชาติอะไรเลย มันจะออกเค็มๆหน่อยอะ เหมือนเป็นแบบ เค็มจากเนื้อ อร่อยอยู่ค่ะ อันนี้เป็นร้านชาจีนนะคะ ที่มีขายในไทยนะ แต่เรายังไม่เคยกินที่สาขาที่ไทยกันเลยอ่ะ เดี๋ยวมาลองชิมนะคะ ว่าเป็นยังไง เพราะว่าเห็นที่นี่คนกินเยอะมาก ได้มาแล้วนะคะ ชาจี อันนี้เป็นเมนูเขาเหมือนแปลจากภาษาจีนมา มันบอกว่าเป็นชาต้นตำรับนะคะ เขาบอกว่าเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของร้านนะคะ จริงๆเราไม่เคยกินที่กรุงเทพเนาะ เพราะว่าเหมือนมันจะมีสาขาที่กรุงเทพนะ แต่ว่าที่นี่ก็คือเห็นคนกินเยอะมาก ก็เลยอยากลอง เดี๋ยวลองมากินกันนะคะ มันเป็นหลอดแปลกๆอะ หลอดแบนๆอะ จริงๆมัน แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ มันต้องเจาะก่อน มันคือชาอะไรอะ ชาเหมือนมันไม่ใช่มันเหมือนรสชาติมันเหมือนชามะลิ ผสมชาอูหลง แต่ว่าแบบหอมชามากเลยอะกลิ่นดีอะแล้วก็ไม่หวานเกินเราสั่งแบบหวานหวานปกติหวานมาตรฐานของเขาเลยนะคะ อร่อยอะ อันนี้นะคะเราเดินผ่านร้านเหมือนมันเป็นพวกร้านเสี่ยวหลงเปานะอันนี้เราสั่งเป็นเมนูเสี่ยวหลงเปายักษ์มาอันใหญ่มาก อันนี้ก็คือเป็นเมนู top one ก็คือขายดีอันดับหนึ่งของเขาเลยไส้ข้างในจะเป็นไส้ปูนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน มันมีหลอดให้มาด้วยอ่ะน่าจะแบบเจาะแล้วดูดก่อนแล้วลองดูน้ำซุปก่อนแล้วกันเนาะ ก็คือรสชาติเหมือนรสชาติเวลาเรากินปูเลยอะแต่ว่ามันจะมีความนัวๆเหมือนมันเป็นแบบพวกน้ำซุปที่เป็นซุปปูอะอร่อยดีนะข้างในมันไม่ได้เหมือนมีเนื้อปูนะมันเหมือนเป็นแค่น้ำซุปเฉยๆเหมือนเซียวหลงเปาปกติเลย อร่อยดีค่ะเค็มๆนัวๆ เดี๋ยวมาลองกินเนื้อแป้งกันนะ มันจะกินได้ไหมอะ หรือเราต้องดูดน้ำหมดก่อน เดี๋ยวขอชิมนิดนึง
แป้งอยู่
แป้งเขาแบบว่า ไม่หนามากกำลังดี เมนูนี้แนะนำค่ะอีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งนะคะก็คือเป็น noodle beef นะคะเป็นเหมือนพวกบะหมี่เหลืองบ้านเราเลยนะแล้วก็เป็นเนื้อวัวมาให้ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ ดูจากในชามแล้วดูเส้นให้มาเยอะมาก อันนี้เหมือนจะ30กว่าหยวนน่าจะ35หยวนนะคะ อุ้ยทำยังไงเนี่ยหรือชิมน้ำซุปก่อนดีกว่า ชิมมาสั้น มันแอบจืดไปนิดนึงมันเหมือนอันนั้นอะ มาม่าเด็กอะมาม่าเด็กหน้าโรงเรียนเวลาเรากินอะ ที่มันเป็นแบบรูปหมีพูอะเคยกินว่ามาม่าครับแบบนั้นอะรสชาติคล้ายๆอย่างนั้นเลย แต่ว่ามันมีกลิ่นเนื้อวัวแบบเตะๆไปลิ้นนิดนึง เนื้อวัวถือว่าทำมาได้ดี เนื้อวัวมันแปลกอะมันมีความเผ็ด ในเนื้อวัว เหมือนเขาแบบหมักกับซอสอะไรพวกเนี้ย เส้นก็คือทั่วไปเลยบะหมี่มีเหลืองทั่วไป เอาแล้วลืมบอก ไอเสี่ยวหลงเปาปูเมื่อกี้เสี่ยวหลงเปายักษ์ที่เราชิมมาเมื่อสักครู่นะคะ มันมีเนื้อปูอยู่ข้างในด้วยทุกคนเพิ่งเห็นมันอยู่ตรงกลางอ่ะก็คือเหมือนมันเป็นแบบปั้นเป็นก้อนหมูผสมปูให้ตรงกลางค่ะ ก็ร้านนี้ก็อร่อยดีค่ะ
你好，爆肚粉、烤鸭卷、羊肉串。
เอาไอเนี่ย วัน
完，一个爆肚粉儿，一个爆肚粉，您这边付一下，35块。
อาลีเปย์ถามฉันบอกเธอว่าเขาถามว่าใช้ได้หมด แอบอิ่มอยู่นะเนี่ย
มันก็ต้องกินแบบ traditional อะ
爆肚粉、烤鸭。
นี่ทุกคน อันนี้คือเหมือน มันเป็นผ้าคีริ้วที่แบบว่าเหมือนเอามายำยำยำใส่ซอสใส่ผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจอเดินผ่านเหมือนมีมิชลินไกด์นะน่าจะใช่1 2 3 4 4 ปีซ้อนค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ ดูท่าทางน่าจะเผ็ดอยู่ เดี๋ยวลองคนก่อนนะ โอ้ สีสันจัดจ้านมาก
เขามีทั้งแบบกินที่ร้านเนาะแล้วก็ take away
ใช่มันมีแบบกินที่ร้านแล้วก็แบบ take away แป๊บนึงนะ กลัวเปื้อนเสื้อยังเลยเสื้อขาวซะด้วย เดี๋ยว ขอคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน อ๋อข้างล่างมันมีเส้นด้วยทุกคนเหมือนวุ้นเส้นอ่ะ แล้วก็เป็นผ้าคีริ้วเดี๋ยวชิมผ้าคีริ้วก่อน สีเหมือนจะเผ็ดแต่ไม่เผ็ดเลย มันเป็นเหมือนแกง อะไรสักอย่างอ่ะพูดไม่ถูกมันเป็นซอสแกงอ่ะ อร่อยอยู่นะมันแบบนัวๆเผ็ดแบบปลายๆลิ้นไม่มีความเผ็ดมาก นี่ได้มาแล้วค่ะมากินถังหูลู่นะคะก็คือถ้าเกิดมาเมืองจีนต้องมาลองให้ได้เลยถังหูลู่15 หยวนค่ะมาลองชิมนะคะเราเลือกมาเป็นสตรอเบอรี่นะ หวานมาก อร่อยอ่ะ มันแบบสตรอเบอรี่มันเปรี้ยวๆใช่ป่ะ แล้วแบบเหมือนมันเครื่องน้ำตาลอะหวาน มันกลายเป็นเข้ากันเฉยเลยอะชอบอะอร่อย เฮทีอีกแล้วนะคะ ก็คือจากวันแรกนะคะ ที่เราไปกินเฮทีแล้วกินชาองุ่นชีสแล้วเราแบบติดใจชีสของร้านนี้มาก เพราะว่าแบบมันนัวดีก็เลยไม่อยากมาลองกิน คือจริงๆอ่ะอยากสั่งชานมเว้ยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าภาษาจีนอ่ะมันคือเมนูไหน ก็เลยลองจิ้มมา แต่พอชิมแล้วมันเป็นแบบ มันเป็น นม brown sugar มันไม่ใช่ชานมอ่ะ น่าจะสั่งผิด มันเป็นภาษาจีนหมดเลยอ่ะ ก็เลยสุ่มๆมา แบบว่า มันจะแบบ ไม่หวานเขาเรียกอะไร เหมือนที่เนี่ยเขาไม่ค่อยกินหวานกันมั้ง อย่างอันเนี้ยมันควรจะหวานมากแบบบ้านเราใช่ไหม แต่อันนี้คือมันหวานน้อย แต่ด้วยความที่มันมีชีสที่อร่อยของร้านเขาก็คือนัว perfect อันนี้เป็นไอติมชาเขียวนะคะ เจอที่หน้าวัดรามะ ก็เลยจะแวะชิมเพราะว่าคนกินเยอะมาก มัทฉะที่จริงใจ ชอบ มันเป็นแบบมัทฉะเข้มข้นมาก แล้วก็ไม่หวาน กำลัง กลมกล่อมดี เขาเรียกอะไร หวานกำลังดี อร่อยค่ะ 10 หยวนแค่นั้นเองค่ะ